กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการตอบปัญหาคลายหิวนะครับช่วงนี้ก็มีคุณผู้ชมนะครับส่งเข้าถามเข้ามานะเยอะแยะมากมายเลย
ตอบปัญหาใครหิว เยอะใช่ไหมคะ
ใช่
แล้ววันนี้เนี่ยคำถามที่คุณผู้ชมถามทางรายการเราเนี่ยมันคืออะไร
มาจากคุณจันทนาสิริรัตนานะครับเขาบอกว่าปกติเนี่ยเวลาเขาเปิดเข้าไปดูเนี่ยรายการต่างๆแนะนำให้ไปชิม
ค่ะ อืม
นะฮะเขาบอกว่าโอ้โหที่นี่ครับจังหวัดตรังครับเห็นเขาไปนั่ง
อะไรอีกคะ
ซัดกันเนี่ยฮะทั้งติ่มซำหมูย่างกาแฟเช้าๆเนี่ยเขาอยากไป
โอ้โห ตายละ
ปรากฏว่าพอแกโทรศัพท์เข้าไปเช็คครับโอ้โหมีหลายร้านเหลือเกินครับที่จังหวัดตรังครับ
อืม
เลยฝากถามมาทางรายการของเราครับ
ค่ะ
ว่าจะไปชิมที่ร้านไหนดีถึงจะไม่ผิดหวังครับ
โอ้ยคุณพี่ค่ะไม่ต้องเป็นห่วงค่ะเพราะว่าอย่างพี่หรูเนี่ยนะคะเขารู้แน่นอนใช่ไหมคะ
ครับ ถูกต้องแล้วครับเพราะว่าเพื่อนผมอยู่ทุกอบต.ครับ
<laughs>
ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน
ค่ะ
ไปที่นี่ครับนะฮะสำหรับคุณจันทนาครับร้านเรือนไทยติ่มซำครับ
อืม อุ้ยนี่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 คุณพี่ค่ะทราบมาค่ะเพราะว่าร้านนี้เนี่ยนะคะละลายก็ไปชิมมาก่อนเขาเปิดมา10 กว่าปีแล้วนะจ๊ะ
ข้อมูลเป๊ะเลยนะครับที่นี่ครับเสน่ห์ของเขานะครับติ่มซำเนี่ยเขามีให้เลือกมากกว่า50ชนิดด้วยกัน
ใช่
50ชนิดนี่โอ้โหเยอะมากเลยนะครับแล้วก็เรียกได้ว่ามีทั้งขนมจีบฮะเก๋าก๋วยเตี๋ยวหลอดนะครับติ่มซำนี่ต้องเป็นสูตรเฉพาะสืบทอดกันมาตั้งแต่รุ่นต่อรุ่นเลย
อืม โอ้โหและที่สำคัญเนี่ยนะคะร้านนี้ถ้าไปแล้วเนี่ยจะต้องสั่งหมูย่างเพราะว่ารสชาติเขาเนี่ยอร่อยมาก
แน่นอนครับคุณผู้ชมครับและร้านนี้นะครับอยู่ที่ถนนเพลินพิทักษ์นะครับทางขวามือนะครับแต่ว่าไปนี่ต้องดูเวลาด้วยนะครับ
อืม ทำไมอะคะ
เพราะว่าเขาเปิดนะฮะตั้งแต่6โมงเช้าจนถึง11โมงเท่านั้น11โมงครึ่งอย่าไปนะครับ
อืมอุ้ยแต่ฟังไปฟังมารู้สึกว่าคุณพี่เนี่ยจะมีเพื่อนอยู่เป็นอบตทุกจังหวัดเลยเนอะคะ
อยู่ทุกอบต.
ทุกอบตเลยไม่เป็นไรค่ะยังไงถ้าเกิดผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมแวะชมกันนะคะร้านนี้คุณเด็ดดวงค่ะ
ถูกต้องนะครับแล้วก็ผู้ชมถ้าหากว่าอยากรู้ว่านะครับมีร้านไหนอร่อยอีกครับเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับ www.foodplanettv.com ครับผม
ถูกต้องค่ะและสำหรับช่วงนี้นะคะเรามีของมาแจกกันค่ะรู้ไหมคะว่านี่คืออะไร ไม่รู้เหรอ
พวงกุญแจพวงกุญแจ
ไม่ธรรมดาค่ะคุณพี่ขาจะบอกให้นะอันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าพวงกุญแจไฟฉายไม่ธรรมดาเหมือนกันเพราะไฟฉายตัวนี้เนี่ยนะคะสามารถช่วยคุณผู้ชมได้คนไหนที่ไม่มีอนาคตหรือยังมองไม่เห็นอนาคตของตัวเองอย่างคุณพี่เนี่ยอะค่ะมอบให้ไปเลยหนึ่งอันนะจะได้เริ่มมองอนาคตตัวเอง
ขอบคุณมาก เฮ้ย
อ้าวทำไมอะ
โอ้หาว่าพี่ไม่มีอนาคตซะงั้นเอาละครับคุณผู้ชมครับรีบเลยครับมาเข้ามาครับเพราะว่าเรามีทั้งหมดทั้งสิ้น5รางวัลนะครับที่จะนำมาแจกกันนะครับในช่วงนี้ครับ
อ๋อ อ่ะ ถูกต้องค่ะง่ายๆนะคะเพราะว่าคำถามของเราวันนี้นะคะถามว่าสมาชิกทำเนียบนักชิมเบรกแรกของเราเนี่ยแนะนำร้านอะไรมาบ้างตอบเข้ามาค่ะทาง Facebook ของเรานะคะ Foodplanet TV ค่ะแล้วก็มาคอมเมนต์ค่ะถ้าตอบถูกก็รับไปเลยอย่างที่คุณพี่บอกนะคะ
ถูกต้องนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณสถานที่เลยครับ
ใช่ค่ะสำหรับสถานที่ของเรานะคะก็คือ Coffee Road ค่ะซอยโยธินพัฒนา3นั่นเอง
พบกับเราสองคนได้ใหม่กับรายการรวมพลคนชอบชิมครั้งหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ
รวมพลคนชอบชิ ม สวัสดีค่ะ
ตกลงไอ้มันส่องอนาคตได้จริงใช่ไหมเนี่ย
มันมองอนาคตพี่ดีมากเลย